เงินไม่ได้จำเป็นแต่หลังเกษียณโคตรจำเป็นเลยค่ะ เป็นคำแนะนำของคุณวิกรม กรมดิษฐ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณวิกรมแนะนำไว้ว่า ยุคนี้อายุเราโคตรยืน ด้วยการแพทย์ในปัจจุบัน คุณจะอยู่กันเป็นร้อยปี ลองคำนวณสิคะว่าเมื่อไหร่ เงินเก็บที่คุณมีจะสลด เพราะใช้เงินหมดก่อนตาย ลูกหลานเลี้ยงดูเราไม่ได้ ไม่ใช่ลูกหลานไม่กตัญญู แต่ตัวเขาเองยังเอาตัวไม่รอด แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนมาดูแลคนเกษียณอย่างเรา อย่าทำตัวเราให้เป็นภาระ เพราะวิกฤตเกิดประจำ คำแนะนำที่คุณวิกรมได้ให้ไว้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเราควรเตรียมตัวไว้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะอย่างที่บอกเงินไม่ได้จำเป็น แต่หลังเกษียณโคตรจำเป็น ญี่ปุ่นค่ะได้มีการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมาก่อนประเทศไทยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยได้มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงินค่ะ ที่สามารถตอบโจทย์ให้เรามีเงินกินเงินใช้หลังเกษียณหลัง หกสิบ ปีได้ สังเกตไหมคะว่าคนญี่ปุ่นค่ะ สามารถที่จะท่องเที่ยวทั่วโลก หรือไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่ไหนก็ได้ เพราะเขามีเงินบำนาญหรือเงินหลังเกษียณ ทั้งจากภาครัฐและของส่วนตัวออกมาใช้ยามเกษียณนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นค่ะ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วนะคะ มีกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ อย่างน้อยเลยนะคะ ต่อคนสามเล่มเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะเราก็เลือกได้เลยค่ะ ว่าเราจะเป็นคนแก่เจ้าสำราญ หรือเป็นคุณตาคุณยายที่น่ารำคาญนะคะ โดยที่เราสามารถวางแผนเกษียณไว้ให้กับตัวเองได้ แปลกแต่จริงนะคะ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด คิดว่าบำเหน็จบำนาญหรือว่าเงินเกษียณจะมีได้เฉพาะข้าราชการ แต่จริงๆแล้วอย่างเราๆก็สามารถมีได้ค่ะ โดยเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์ โดยโตเกียวมารีนนะคะ เป็นบริษัทญี่ปุ่น และก็ได้นำผลิตภัณฑ์นี้เข้ามาเพื่อตอบโจทย์จุดๆนี้เลยค่ะ ใครนะคะที่สนใจข้อมูลแบบนี้ก็สามารถที่จะทักไผ่มาพูดคุยกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ที่เราทุกคนพึงมีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ